เข้ามาในห้องแล้วจ้า ตอนนี้เก็บของเรียบร้อย แล้วสลบสวัสดีค่ะทุกคนนะคะดูอิงแซสนะวันนี้เราอยู่กันที่ Craftsman Bangkok ก็คือมา Staycation 1 คืนที่กรุงเทพแบบกรุบกริบเนาะมาทำคอนเทนต์ ก็เดี๋ยววันนี้จะ vlog ให้ดูว่าไปทำอะไรบ้างไปถ่ายรูปอะไรยังไง เมื่อกี้ไปสปามาแล้วทุกคนน่าจะเห็นแล้ว เป็นสปาของทางโรงแรมเลย น่ารักมากสวยมาก นวดก็ดีราคาดีมาก มันมีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะ ชั่วโมงครึ่ง นวดไทย oil เป็น signature ของเขาอะราคาถูกมาก ทุกคนคือแนะนำเลยแต่ว่าแนะนำให้มาวันธรรมดาช่วงที่เขาลดนั่นแหละมันจะได้แบบลดเพิ่มขึ้นเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูวิวที่ระเบียง เห็นหน้าแบบนี้ ทุกคน เราได้ห้องมุมที่มันติดอ่ะ มันติดตรงนี้เดี๋ยวเปิดไปดู นี่เราได้ห้องหลบมุมทุกคน แล้วมันไปเชื่อมกับระเบียงอันอื่นด้วย ดูแทนที่เราจะได้ถัดไปอีกห้องหนึ่งเพื่อที่จะได้แบบ วิวสวยๆ เราโดนอยู่ในมุม ขออนุญาตบอกก่อนว่าไม่ค่อยประทับใจตรงนี้ เพราะว่าได้ห้องไม่ค่อยสวย ก็คือว่าตอนที่ปิงจองอ่ะ ปิงจองค่อนข้างล่วงหน้านิดนึงนะ เพราะปิงคิดว่าอยู่ในกรุงเทพอ่ะ ก็จองล่วงหน้าไม่ต้องมากก็ได้ ปิงก็จองล่วงหน้ามา 10 วัน ก็คือบอกเขาว่าขอห้องที่เป็นแสงเข้าได้ไหมแบบอยากให้แสงเข้าเป็นห้องทิศตะวันตกอะไรแบบนี้ใช่ปะเขาก็คือไม่ได้ปฏิเสธอะไร ปิงก็เลยคิดว่าอาจน่าจะได้ห้องที่แบบแสงเข้าสวยอะไรอย่างนี้ อย่างน้อยคือแบบแสงเข้าตามปกติอะแต่อันนี้คือมันเป็นห้องที่หลบมุมอยู่ห้องเดียวอะคือทุกคนมันแบบไม่โอเคเลยอะคือมันแบบติดมุมอะคือถ้าเกิดปิงได้ขยับไปอีกหนึ่งห้องอะมันจะได้เห็นวิวตรงสระน้ำแบบพอดีใช่ปะจริงๆก็จะไม่ได้อะไรจะไม่ได้แบบหัวร้อนอะไรมาก แต่คือปิงถามเขาไปล่วงหน้าแล้ว แล้วก็คือขอไปแล้ว เขาไม่ได้ปฏิเสธ มันแบบคือถ้าสมมติว่าปฏิเสธสักหน่อยว่าแบบลูกค้าแบบเลือกห้องไม่ได้นะคะ หรือว่าแบบต้องรอดูตอนนั้นหรืออะไรยังไง แต่ปิงก็จองล่วงหน้ามาตั้ง10 วันอะเข้าใจใช่ไหมกลายเป็นว่ามันไม่ได้ห้องตามที่ปิงแบบ request ไป ก็เลยแบบค่อนข้างไม่ค่อยประทับใจตรงนี้เท่าไหร่ แต่ว่าห้องค่อนข้างสวยห้องดีเลย แล้วก็มีอ่างอาบน้ำตรงห้องน้ำอ่ะ มันแบบเปิดหน้าต่างได้ ก็คือแสงจะเข้าตรงนั้นสวย แต่คือแสงมันเข้าตรงแค่ห้องน้ำไงทุกคนในห้องอ่ะ มันถูกหุบเข้ามา มันก็เลยแบบ มันโดนตึกบังอ่ะทุกคน อยากกลับบ้าน พี่ควรไป complain เขาไหม
แล้วทางนี้เขียนนะเขียนนะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าปิงคุยกับเขาว่าอะไร เหมือนคนที่คุยในไลน์อ่ะไม่รับเรื่องอ่ะ แบบอ่านข้ามๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกัน สนใจเข้าพักวันไหนปิงก็บอกไป แล้วก็ห้องเตียงใหญ่เตียงคู่ ปิงก็บอกว่าเตียงใหญ่ ปิงก็ถามว่ามีรูปแต่ละแบบให้ดูไหม อยากดูทั้งแบบ pool กับ city view อะไรอย่างนี้ เขาก็ส่งมาให้ดู ปิงก็โอเค เลือกเป็นสตูดิโอ M pool view เฮ้ย อันนี้เราไอ้นี่ได้ดิ เรา complain ได้ดิ เพราะเราบอกว่า pool view อะ
อืม อ่า
แล้วนี่มันไม่ใช่ pool view อะ เราลงไปถามเขาก่อนไหม
อะไร
ทุกคนเราจะปฏิบัติการละอ่ะเดี๋ยวส่งเดี๋ยวอ่านให้ครบก่อน ปิงก็โอเคถามเรื่องสปา แล้วก็ไปคุยกับเอิร์ธมาเรียบร้อย แล้วก็ทักเขาไปใหม่ว่าสนใจจองห้อง Studio M King Pool View รวมอาหารเช้าวันที่ 8 29 มค 1 คืนค่ะ แล้วก็ถามเรื่องแบบโอนอะไรต่างๆ เนี่ยตั้งแต่อันแรกแล้วปิงถามว่าโอนจ่ายครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งไปรูดบัตรเครดิตที่โรงแรมได้ไหมหรือว่าให้ชำระเต็มจำนวนเขาก็ส่งเงื่อนไขการสำรองห้องพักมาโดยที่ไม่ตอบคำถามคือเงื่อนไขการสำรองห้องพักอ่ะมันไม่ได้ตอบคำถามที่ปิงถามว่าต้องโอนจ่ายครึ่งนึงหรือว่าเต็มจำนวนเลยปิงก็เลยถามใหม่ว่าเป็นเต็มจำนวนใช่ไหมคะเขาบอกว่าใช่ครับเขาก็ส่งราคามาปิงก็แบบอ่ะราคาแบบทำไม1,900ก็เลยถามว่าอันนี้ราคารวมอาหารเช้าแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าปิงบอกไปแล้วว่า รวมอาหารเช้าตั้งแต่ตอนแรก เขาก็แบบยังไม่รวมอาหารเช้านะครับลูกค้าต้องการแบบรวมอาหารเช้าใช่ไหมปิงก็งงว่าเขาไม่ได้อ่านที่ปิงส่งไปให้ตอนแรกหรอปิงก็เลยอ่ะโอเคเอารวมเป็นอาหารเช้า2ที่ค่ะเขาก็จัดการให้อะไรเรียบร้อยจ่ายเรียบร้อย แล้วปิงก็บอกเขาว่าสามารถ request เป็นห้องฝั่งตะวันตกที่มีแสงเย็นได้ไหมคะ แล้วเขาก็ ไม่ได้ปฏิเสธอะไรไม่ได้ตอบรับคือไม่ได้บอกว่าอาจจะ request ไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมปิงก็เลย รอจนเขาส่งเลขการยืนยันอะไรมาเรียบร้อยทำการจองเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ ก็คือไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับที่ปิง request ไป ก็นั่นแหละ ปิงก็เลยคิดว่ามันได้ไงทุกคนเดี๋ยวเราจะลองลงไปถามเขาดูว่าเปลี่ยนห้องได้ไหมไป let's go โอเคเมื่อกี้เราไปบุกมาแล้วไม่รู้จะได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้เราไปถามเขามาแล้วว่าสามารถเปลี่ยนได้ไหมก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอเช็คกับแม่บ้านก่อนแล้วจะมาบอกอีกทีปิงก็เลยมากินข้าวตรงบาร์ใกล้ๆก่อน ก็มารอดูกันว่าเราจะสามารถเปลี่ยนห้องได้ไหม โอเค กินข้าวกัน นี่เขาให้สแกนเมนูนะคะ แล้วก็มาดูกัน ราคาโอเคมากดู ตอนแรกนึกว่าจะแพงกว่านี้
และมีลดด้วย
มีลดด้วย 10% อันนี้เมนูน้ำน่ากินมากทุกคน ดูดิ น่ารักกรุบกริบ ราคาไม่แย่เลย มาแล้วจ้า ดูน่ากินมาก อันนี้น่ากินมาก
และ นานหรือว่าตอนแรก
ทุกคนข่าวดีก็คือเขาให้เราย้ายห้องเป็นห้อง316คือข้างๆกันเลยเถิบมา1ห้องก็คือหลุดจากหลืบนั้นเดี๋ยวจะพาไปดู แล้วเขาก็ย้ายของให้เราแล้วเรียบร้อยน่ารักมาก มาที่นะ ขอดมเบาๆ เห็นไหมทุกคนแสงเข้าเห็นยังเห็นยัง วันนี้เขาน่ารักมากมาค่ะพาดูห้องอีกรอบหนึ่งโอ้โห ดู นี่นะคะสุดปังเลยเห็นวิวต่างๆอันนี้คือในห้องน้ำนะคะไปต่อห้องเหมือนกันเป็นห้องไทป์เดียวกัน นี่แล้วตรงนี้ก็คือทุกคนเห็นไหมมีแสงพาดหนึ่ง สุดยอดคดีพลิกมาก คดีพลิกมากดู สวยยัง จากที่ไม่ประทับใจตอนนี้ประทับใจมากสายถ่ายรูปอย่างเราเดี๋ยวจะจัดมุมนี้เลยหนึ่งเพราะว่าเขาอุตส่าห์ให้เราเปลี่ยน เดี๋ยวสักตอนประมาณ 3-4 โมงจะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วก็ลงไปเล่นน้ำข้างล่างนิดหน่อยถ่ายรูปกรุบกริบเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะ ลุควันนี้นะคะ น่ารักมากดูเป็นกระโปรงสีม่วงนะคะแล้วก็แบบใส่บิกินี่ข้างในแล้วอันนี้ออกมา เข้ากับบาร์ข้างล่างเดี๋ยวเราจะลงไปกันขอแต่งหน้าก่อนอย่างแรก เนี่ยค่ะ ลงลิฟต์ไปเล่นน้ำกันไป
Do ba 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 do do ba do boo.
เมื่อกี้เล่นน้ำเสร็จแล้ว ทุกคนได้ยินไหม เมื่อกี้เล่นน้ำเสร็จแล้ว เราก็เลยจะมาทานข้าวกันอีกรอบนึง <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งวัน ก็คือมาที่บาร์อันเดิม Baby Bar แต่ว่าครั้งนี้เรานั่งข้างนอกจ้ะ สวยงาม มันจะมีที่นั่งที่ยื่นไปตรงน้ำตรงนี้มีประมาณ5โต๊ะ แต่ว่าต้องจอง เราไม่ได้จองมาก่อน ก็เลยได้นั่งตรงอื่น เรานั่งข้างนอก มันใกล้หน้าพี่ไปไม่ได้ต้องถอยไปอีก ไปติดตามกันได้นะคะ TikTok Pingsabs นี่ใช่ไหม อีนี่นะนี่นะ
ได้ เฮียอะไรตลกอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขำตัวเองอ่ะ ไม่หา
เฮ้ยทำแบบพี่แทนนะ
ไม่ขำตั้งแต่แรก
เกินอ่ะ
เฮ้ย
ลืม เอ้ยโอเค
โอเคได้ เดี๋ยวตัดออก เอ็ดเอาด้วยเหรอ นี่จ้า โอ้โห น่ากินมาก อันนี้คืออะไรเอิร์ธแซลมอน แซนด์วิช
อ่า
อันนี้ steak and egg น่ากินมาก กินจ้า อันนี้กินกับอะไรอ่ะ กินเดียวๆ อ๋อโอเคนะ โอ้ย
อร่อยมาก
นุ่ม ใช่ไหม
ว้าว โหแต่ดีเลยอะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าที่นี่อาหารโอเคเลย
ใช้ได้เลยอ่ะ อาหารอร่อยทุกคนเขาทำสเต็กดี
เพราะเขาร้องสด เมื่อกี้ร้องสด
ว้าว
น่าใช่พอมีเขาขอบคุณด้วย
ทุกคนเพลงร้องสด ฟังไม่ไหว อร่อยมาก มาจ้า ของหวานตบท้าย กระทะร้อน อ่ะเลื่อนมา กินได้จ้า อร่อยมากทุกคนเมนูนี้ มันอร่อยมาก มันแบบดีมากๆ
ทุกเมนูเลย
ทุกเมนูเลยอร่อยมาก ราคาดีด้วย เลิศ แนะนำแล้วมันอยู่ได้นานถึงแบบ มันปิด
ห้าทุ่ม
4 หรือ 5 ทุ่มสักอย่างก็คือนั่งได้นาน มูดดี ชิล เพลงดนตรีสดด้วยนะ แล้วเขาร้องเพราะมากก็คือแบบ นั่งยาวๆ ลมพัดชิลๆ เหมือนอยู่ต่างจังหวัดทุกคนแนะนำมาก ขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อกี้อยู่ข้างล่างที่พูดอาจจะไม่ได้ยินเสียงก็เลยจะมาสรุป ตรงนี้แทน Babybar อร่อยมากบอกเลยว่าราคาโอเคแล้วรสชาติดีทุกอันแบบขนมอันสุดท้ายคืออร่อยมาก แล้วก็เขาเล่นดนตรีสดทุกคน แล้วมันก็แบบเย็นมีลมเพราะเขามีพัดลมเยอะใช่ปะแบบเอาจริงนะถ้าไม่หันออกข้างนอกแบบถนนอะนึกว่าอยู่ต่างจังหวัดคือมันแบบทุกอย่างมันดีไปหมด feel มันดีมากชอบมากแล้วก็เมื่อกี้เห็นหมาหลายตัวเลยแบบมีคนเอาหมามาไม่แน่ใจว่าเอาหมามาได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามเขาดูเพราะว่าจริงๆอยากเอาหิ่งหิ่งมาทุกคนแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าเขาให้เอามาได้ หิ่งหิ่งก็เลยอยู่ที่บ้านนั่นแหละคืนนี้ก็ แค่นี้เดี๋ยวจะไปแช่น้ำแล้วก็นอนดูซีรีส์นะคะเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีตอนเช้ากับมุมระเบียงนะคะ นี่มีคนยังไม่ตื่นหนึ่งคน นอนกลมไม่ไหว นี่จ้าใส่แผ่นแปะสิว อาบน้ำกันจ้า ไป เสร็จแล้วลุควันนี้ เปิดเพลง เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูทั้งตัวนะฮะ น่ารักมาก อันนี้เป็นบิกินี่ข้างบนนะจ๊ะ เอามาแบบให้เป็นสีขาวให้แมทช์กับกระโปรงนิดนึง แล้วก็มีสายอันนี้ ก็คือแบบ ยั่วมาก สวยมากปังมาก แต่งหน้าก็คือแบบสายฝอนิดนึง ไปกินข้าวจ้า โอ้โห ปังไม่ไหวว่ะ สั้นมากเลยอะกระโปรง อย่าบังให้เด้สวยอะเอิร์ธเอ้ย เป็นคนญี่ปุ่นเนาะ ข้าวเช้า อันนี้กับอันนี้บายวันนี้ ได้นั่งตรงนี้จ้า อุ้ยตรงนี้ดีกว่า เออตรงนี้ อ้าวระเบียงริมน้ำ โอเค โอ้โห ลุกเสร็จเราได้มุมใหม่จ้า ก็คือตรง ระเบียงข้ามตึก นี่เห็นคนมาถ่าย เดี๋ยวลองมาถ่ายดูจ้า สรุปว่าเมื่อกี้ตรงระเบียงชั้น3อ่ะไม่ work ต้องลงมาชั้น1เป็นชั้น2แล้วมันจะแบบเห็นตึกกำลังดีสวย เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเก็บของแล้วก็ check out นะฮะ น่ากลัวมากเอาจริง อ่ะทุกคนเมื่อกี้มุมสุดท้ายเพิ่งเจอก่อนกลับเลยก็คือระเบียงของเราตรงนี้แล้วอุตส่าห์ได้ห้องสวยมาใช่ไหมก็คือประมาณสัก 11 โมงเที่ยงๆอ่ะตอนที่แสงกำลังลงหัวพอดีอ่ะปกติเราจะไม่ถ่ายตอนเที่ยงใช่ไหมเพราะว่ามันแบบจะเห็นเงาขนตาแต่ว่าอันเนี้ยเราต้องการแสงจากข้างบนแล้วก็แบบเงยหน้ารับแสงเอาเดี๋ยวจะแบบแปะรูปให้ดูก็คือตรงนี้นะแล้วก็แบบ ถ่ายให้เห็นวิวข้างหลังแบบนี้เลยมันปังก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วน่าจะเท่านี้เป็น vlog staycation น่ารักน่ารักกรุบๆถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ปิงด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ทุกคนก็คือเมื่อกี้ถามเขามาแล้วว่าเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ไหมเพราะว่าเห็นมีคนเอามาใช่ปะก็คือถ้าเป็นห้องสตูดิโอไซส์ L สามารถเอามาได้ ยังไม่แน่ใจว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมแต่ว่ารอบหน้าจริงๆต้องมา บอกเลย อ่ะก็คือกลับมาบ้านแล้วปิงเพิ่งลงรีวิวใน IG ไปแล้วมีคนทักมาบอกว่าอยากให้บอกราคาด้วย
ก็เลยจะมารวบรวมราคาทั้งหมดว่าทริปนี้เสียไปกี่บาท เริ่มจากในตัวโรงแรมอ่ะมันจะมี 3 ส่วนก็คือมี
ที่พักมีตัวสปาแล้วก็มีตัวร้านอาหารปิ๊งจองห้องสตูดิโอ M Pool View ราคาอยู่ที่ 2,300 บาทต่อคืนแบบมีอาหารเช้าถ้าไม่มีอาหารเช้าจะอยู่ที่ 1,900 บาทก็คือนอนได้2คน แล้วก็ส่วนของสปา ปิ๊งนวด Thai oil 1 ชั่วโมงครึ่ง ปกติมันจะ 1,125 บาทต่อคน แต่ว่าปิ๊งมาช่วงวันธรรมดา แล้วก็ตอน 10 โมงถึงเที่ยง จะได้ลด 30% ก็คือจะเหลือ 780 กว่าๆ แล้วก็บวกค่าตรวจ ATK คนละ 70 บาท เบ็ดเสร็จรวมอยู่ที่ 1,700 บาทนิดๆ แต่ว่าโปรโมชั่นอาจจะไม่เหมือนเดิมนะ คือเดือนใหม่ก็น่าจะมีโปรโมชั่นใหม่อีกไม่แน่ใจ ก็คือลองทักไปถามในไลน์ดู แล้วก็อาหารมื้อเที่ยงวันแรกปิ๊งกินไป
1,000 กว่าบาทจ้า พูดผิด
ก็คือรวมกัน2คนนะ
แต่ว่ามันก็มีเมนูที่แบบถูกลงหรือว่าแบบแพงขึ้นอะไรเงี้ยก็ไปเลือกดูได้
แต่ว่าปิ๊งมีคูปองลด 10% ที่ได้มาจากสปา คือมันเหมือนเป็นแบบมันอยู่ในที่เดียวกันนะเขาก็เลยให้ส่วนลดมาของร้านอาหาร ปิ๊งก็ลดไป 10% เหลือ 900 กว่าบาท แล้วก็มื้อเย็นประมาณตอนแรกอะ 1,500 แล้วก็ใช้คูปองลด 10% จากที่พักที่ให้มา ก็จะเหลืออยู่ที่ 1,300 บาท ลดแต่อาหารน้ำไม่ลด แล้วก็ลดก่อนบวก service charge กับ VAT ก็ลดไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ยังดี แล้วก็ปิ๊งสั่งม็อกเทลไปตอนที่แบบเล่นน้ำ190 บาท แต่ถ้าเป็นค็อกเทลก็จะราคาแบบ 300 กว่าบาทนะเนาะ รวมทั้งหมดก็คือ
ที่พัก 2,300 สปา 1,700 อาหารมื้อเที่ยง 900 อาหารมื้อเย็น 1,300 แล้วก็ม็อกเทล 190 บาท
ก็รวมๆแล้วตกประมาณ 6,500 บาท ประมาณนี้สำหรับ2คนนะ ก็ราคาก็เปลี่ยนไปตามอาหาร ปิ๊งว่าปิ๊งสั่งอาหารเยอะด้วยแหละ แบบก็หลายอย่างอยู่ แล้วก็สั่งขนมอีก มันก็เลยแพงขึ้น แต่ว่าตัวห้องพักอะไม่แพงเลย ปิ๊งว่าโอเคแบบ 2,300 แบบดีอะได้อยู่ ก็แนะนำมากๆจริงๆ location ดีมาก ที่พักดีมาก facility ดีมาก มีนี่ด้วยนะ มีฟิตเนสให้ด้วย บรรยากาศดีมาก mood ดีมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืน แบบ mood ดีมาก พนักงานน่ารักมาก ห้องสะอาดมาก คาเฟ่ก็คืออร่อยมาก สปา ปิงว่าดีเลย เขานวดหนักนิดนึง แต่ว่าบอกได้ตลอดก็คือปัง โอเคเลยอะคือมันจริงๆแล้วมันราคาไม่ได้แพงมาก แต่พอดีปิงกินเยอะ <laughs> ปิงว่าไปตามแล้วทุกคนต้องชอบแน่เลย เพราะปิงคิดว่ามัน feel แบบเหมือนไปทะเลแบบมีลมเย็นๆอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แบบ recommend มาก นั่นแหละ แค่นี้ บ๊ายบาย